จังหวัดพัทลุงฝนตกต่อเนื่องหลายวันจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ติดริมทะเลสาบซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำ เช่นอำเภอเมือง อำเภอเขาชัยสน อำเภอบางแก้ว อำเภอควนขนุน เป็นต้น
จากกรณีที่เกิดเหตุฝนตกหนักในจังหวัดพัทลุงทำให้หลาย ๆ พื้นที่เกิดน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่เหล่านี้น้ำจะขังนานกว่าที่อื่น เพราะเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนจะไหลลงสู่ทะเลสาบลำปำ แต่ทุกคนมีการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์เมื่อถึงหน้าฝน บางหมู่บ้านมีการเตรียมเรือไว้ใช้สัญจรเพื่อเข้าออกหมู่บ้าน หรือไปซื้อของใช้จำเป็น
ไม่ทราบว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยฝนตกมากี่วันแล้ว
มาสามวันแล้ว
สามวันแล้ว
จ้ะ
อ่าตกติดต่อกันไหม
ติดต่อสามวันแล้วล่ะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้ครั้งนี้ก็
ก็สน้ำท่วมเลย
ก็น้ำท่วมปกติพื้นที่แถวนี้น้ำ
นั่นเป็นที่ราบลุ่มนะท่วมทุกประมาณสองปีแล้วที่ไม่ท่วมนะมาปีนี้จะท่วมอีก
อ๋อ ก็คือหมายความว่าสามปีแล้วไม่ท่วมปีนี้เป็นปีแรก
สองปีแล้วไม่ท่วมปีนี้ปีแรกอีก
เมื่อมันท่วมทุกปีนี้เรามีการอ่าปรับวิถีการดำเนินชีวิตยังไง เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วม
ก็ช่วยเหลือตัวเองอย่างนั้นแหละเอาของที่ต่ำๆมายกขึ้นสูงนะช่วยเหลือตัวเองเนาะ
อืม
อืมบางคนก็เอาเรือมาให้นะ
อ๋อ
ประมาณเกือบเกือบสองเมตรค่ะ
อืมอันนี้คือสูงสุดในรอบหลายๆปีหรือว่า
ยังค่ะ
อ๋อ
ยังมีสูงกว่านี้อีก
ยังมีสูงกว่านี้
อันนี้ก็ปกติก็ยังน้ำยังไม่นิ่งค่ะ ยังมีเพิ่มมาอีกค่ะ
อ๋อเพราะว่าเราอยู่ชายทะเลใช่ไหม
ใช่ริมคลอง
อืม
เดี๋ยวน้ำทะเลหนุนมันก็ขึ้นมาอีกค่ะ
อืมการใช้ชีวิตเนี่ยตอนน้ำไม่ท่วมกับน้ำท่วมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างก็แตกต่างค่ะ มันไม่ช่วยมันก็สะดวก
อืม
เราสัญจรไปไหนมันลำบากสักนิดนึง
อืม
ค่ะ
แล้วการเตรียมความพร้อมของเราเนี่ย
ก็
เราเราเตรียมเตรียมมาอะไรบ้างในช่วงฤดู
ก็เตรียมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายอะค่ะ เพราะเราก็เตรียมตัวรับกับสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ
ก็เจอทุกปีอะนะ
ค่ะ
มีเรือส่วนตัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไปขอจากเทศบาลค่ะ
อ๋อแล้ว
ยังปีหกศูนย์จะเยอะกว่าเนาะ
อ๋อ
หกศูนย์ก็จะขึ้นมาประมาณบนบ้าน
อืม
ใช่ใช่แต่ปีนี้ก็จะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งแต่ก็ใช่
อืม
แต่ก็มาเร็วเพราะว่าตกหนักทั้งวันเลยมาแบบน้ำขึ้นเร็วครับ
ครับผมเราใช้ชีวิตแตกต่างกับตอนที่น้ำแห้ง
แตกแตกต่างครับ เพราะว่าจะขายกระเป๋าอยู่หน้าบ้านเนาะ
อ๋อ
ทีนี้ก็รถไม่ไม่ผ่านหน้าบ้านก็ลำบากหน่อยก็ก็หยุดก่อนช่วงนี้รอให้ไอ้น้ำลดค่อยค่อยเริ่มใหม่
ครับผมปกติประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็จะอ่าวิ่งบรรทุกดินด้วย แล้วก็แฟนก็ทำกระเป๋ากระจูดขายทำกับขายหน้าบ้านแล้วก็ขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ ผมก็บรรทุกดินตาม แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ก็หยุดบ่อดินวิ่งไม่ได้
ฝนตกก็หยุดหมดใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างผู้ใหญ่บ้านเนาะก็ก็สำรวจ ว่าละแวกเนี้ยบ้านใครท่วมอะไรเงี้ยก็คงก็ร้องขอความช่วยเหลือไปแล้วแหละแต่ละว่ามีกี่ครัวเรือนในหมู่ห้านะ ก็น่าจะถึงอำเภออะไรอย่างนี้แล้วแหละ
ตอนนี้เราใช้รถไม่ได้เราต้องต้องใช้เรือ
ก็ใช่ครับบ้านผมก็ลำบากน้อยกว่าข้างในเนาะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่ตรงนี้เราก็ ลุยน้ำหรือว่ามีมีเรือนี้ร้องขอเทศบาลมาแล้วก็ได้เรือมาหนึ่งลำ อ่าพนางตุงใช่ครับ ไอ้เรือมาหนึ่งลำก็ไว้เวลาลูกไปโรงเรียน อย่างอย่างพวกผมก็ใส่เกือกรองเท้าบูทก็ลุยได้ ครับ
ชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ ป่อชูครับ
อ๋อเรียนอยู่โรงเรียน
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านตาช้างครับ
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอะไรครับ
สถานการณ์น้ำท่วมครับข้อลำบากนิดหน่อย
ลำบากลำบากเรื่องอะไรฮะ
เอออาหารเพราะว่าไม่ได้ขึ้นไป
อืม ไม่ได้ขึ้นไปซื้อ
ครับ
โอ้ แล้วที่บ้านอยู่กันกี่คน
อยู่กันสามคนครับ
ใครบ้าง
แม่พ่อแล้วก็ผมครับ
พ่อแม่ทำอาชีพอะไรครับ
แม่ทำอาชีพช่วยป้าขายของแล้วก็พ่อทำฝ้าเพดานครับ
อ๋อ พอน้ำท่วมพอฝนตกเราก็คือไม่ได้ทำ
ใช่
อืม น้ำท่วมแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ่อสนุกหรือลำบาก
ทั้งลำบากและสนุกเลย
ลำบากสนุกนะฮะ อยากได้อะไรจากหน่วยงานภาครัฐบ้าง
ก็อยากได้ข้าวสารอาหารเอง
แล้วอยากให้โรงเรียนเปิดไวๆไหม
อยาก
ทำไมครับ
พอได้เล่นกับเพื่อน
ได้เล่นกับเพื่อน
ใช่
นางสาวศรอนงค์ สงสมพันธ์นายอำเภอควนขนุนกล่าวว่าในเขตพื้นที่อำเภอควนขนุนปีนี้น้ำท่วมเป็นครั้งที่สองครั้งนี้หนักสุดเพราะท่วมเต็มพื้นที่ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่บ้านในสิบสองตำบล ซึ่งทางอำเภอควนขนุนก็ได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีทหารจากชพันสี่ศูนย์หนึ่ง นพคสี่สามมูลนิธิต่างๆภาคเอกชน โดยการสนับสนุนกำลังเพื่อขนย้ายข้าวของและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
ในเขตพื้นที่อำเภอควนขนุนนะคะฝนจริงๆแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็เราจะมีน้ำท่วมครั้งแรกก็คือคืนวันที่ ยี่สิบหก โดยที่มีฝนตกหนัก นะคะในพื้นที่เราทำให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีน้ำ ล้นคลองนะคะพื้นที่ที่ประสบปัญหา ก็ในช่วงแรกเนี่ยทั้ง สิบสอง ตำบลนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยสองตำบลในหก เก้าสิบสี่ หมู่บ้านก่อนในช่วงแรกนะคะแต่เนื่องจากว่ายังมีลมมรสุมพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่ก็ทำให้มีฝนนะคะในช่วงคืนของวันที่ สามสิบ ทำให้พื้นที่อำเภอควนขนุนในวันที่หนึ่งนะคะน้ำซึ่งไหลมาจากเทือกเขาบรรทัดนะคะท่วมทั้ง สิบสอง ตำบลนะคะใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้านนะคะโดยเฉพาะ ในพื้นที่ช่วงแรกที่น้ำบ่าแรงลงมาก่อนนะคะในช่วงคืนวันที่ สามสิบ ก็คือในพื้นที่ตำบลชะมวงตำบลนาขยาดตำบลแพรกหานะคะและน้ำที่ไหลลงมาก็ลงมาสู่พื้นที่ด้านล่างนะคะเหมือนในวันนี้ก็จะท่วมในพื้นที่ด้านล่างเต็มพื้นที่นะคะในโซนของตั้งแต่ ตำบลมะกอกเหนือตำบลพนางตุงนะคะตโนดด้วนนะคะพนมวังแล้วก็ตำบลนาขยาดเอ่อตำบลแหลมตโนดพันแตนะคะตำบลทะเลน้อยซึ่งในพื้นที่ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่บ้านสิบสองตำบลนี้เราถือว่าเราท่วมเต็มพื้นที่นะคะ แต่ณขณะนี้นะคะก็คือฝนน้อยลงนะคะวันนี้ฝนน้อยลงก็ในโซนข้างบนนะคะใน ริม ข้างบนเนี่ยน้ำก็จะเริ่มลดลงแต่น้ำก็จะลงมาสู่พื้นที่ด้านล่างซึ่งไปสู่ทะเลสาบสงขลานะคะในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยตำบลพนางตุงเนี่ยก็จะมีน้ำลงมาเรื่อยๆก็จะให้ทำให้น้ำมาท่วมขังอยู่ริมชายทะเลเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในขณะนี้ในส่วนของอำเภอก็ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเราประสาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามอำนาจหน้าที่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีภาคเอกชนนะคะที่เข้ามาช่วยเรา โดยเฉพาะในส่วนของทหารนะคะชสี่ศูนย์หนึ่งนปคสี่สามนะคะแล้วก็มูลนิธินะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของ การขนย้ายเข้าของพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมฉับพลันนะคะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะคะเราก็ประสาน ในเรื่องของการขอเรือนะคะหรือขอ เครื่องขุดมาช่วยระบายน้ำนะคะในพื้นที่ของเรา ก็ในทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็ระดมเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในพื้นที่นะคะถ้าหากฝน ลดน้อยลงนะคะคิดว่าในในโซนข้างบนอ่ะอาจจะทำให้น้ำแห้งลงแต่โซนข้างล่างอาจจะต้องประสบปัญหาไปอีกหลายวันนะคะ
น้ำท่วมขังอะนะคะ
น้ำท่วมขังเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือน้ำทะเลหนุนมาด้วยแล้วก็โดยตัวของลมซึ่งพัดจากทิศตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยก็จะหนุนน้ำมาโดยตรงอยู่แล้วนะคะก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะตอนนี้ก็มีเริ่มแจกข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประชุม ประกาศให้ทุกพื้นที่ของอำเภอควนขนุน สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้านเนี่ยเป็นเขตประสบภัยพิบัตินะคะก็จะได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะเพราะนั้นก็ขอพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะทางอำเภอมีความห่วงใยทุกพื้นที่นะคะนายอำเภออาจจะไม่ได้ลงเยี่ยมทุกพื้นที่แต่ท่านสามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ตั้งแต่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านกำนันในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของท่านนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ถ้าไม่ได้รับความสะดวกอย่างไรนะคะก็ประสานอำเภอได้โดยเฉพาะเบอร์ในอำเภอก็สามารถประสานส่วนตัวได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็จะได้รับการประสานการช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ในส่วน
ขอบ
ในส่วนของพื้นที่ทางการเกษตรของ
พ
เกษตรกร
ื้นที่เกษตรของเราเท่าที่ประเมินเบื้องต้นนะคะน่าจะเสียหายไปประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น กว่าไร่นะคะแต่ในรายละเอียดว่าเสียหายอย่างแท้จริงหรือไม่หมายถึงว่าตอนนี้ก็คือน้ำท่วมจมนะคะแต่พืชจะเสียหายไม่ว่าจะนาข้าวก็ดีปาล์มก็ดีหรือยางก็ดีจะเสียหายหรือไม่ต้องรอจาก น้ำน้ำแห้งนะคะส่วนในเรื่องของสัตว์นะคะตอนนี้ทางปศุสัตว์อำเภอก็ให้ทางพื้นที่ได้สำรวจในเรื่องของการขออาหารหรือฟางแห้งนะคะที่จะมาช่วยเกษตรกร ส่วนประมงเมื่อเช้านี้ทางอำเภอได้ประชุมท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะในการที่จะแจ้งในเรื่องของการประมงนะคะสัตว์น้ำเพราะพื้นที่เราก็จะมีเรื่องประมงกับสัตว์น้ำอยู่พอสมควรนะคะก็ให้สำรวจแจ้งนะคะโดยได้แจ้งผ่านไปทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในเรื่องนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ไปตรวจในโซนของทางพื้นที่ทะเลน้อยนะคะที่บ้านหัวป่าเขียวนะคะตอนนี้ น้ำยังอาจจะไม่ท่วมนะคะแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะน้ำท่วมตอนนี้ก็มีการอพยพควาย ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะก็ในส่วนนี้ทางท่านปศุสัตว์ก็ดำเนินการอยู่นะคะในอำเภอได้สั่งการไปทางปศุสัตว์อำเภอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนของสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยแล้วนะคะ
ครับมีแผนในการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาพี่น้องชาวเกษตร
ในส่วนของเกษตรนะคะก็คือว่าพรุ่งนี้เท่าที่รับทราบมาจากสำนักงานเกษตรนะคะท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะคะจะได้ประชุมเพื่อวางแผนในการที่จะสำรวจ ก็คือมันจะมีห่วงระยะเวลาของการสำรวจนะคะซึ่งในส่วนนี้ทางอำเภอเนี่ยก็ได้ชี้แจงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะพอดีเราเชิญประชุมแล้วก็ ซักซ้อมนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ย ในเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะคะก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำลังที่จะยอยทยอยนะคะช่วงนี้แจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
ขอบคุณมาก
สำหรับพื้นที่ทะเลสาบน้ำจะท่วมขังยาวนานกว่าพื้นที่อื่นแม้ฝนจะหยุดตกลงเพราะอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำจะต่ำหรือสูงขึ้นอยู่กับการลดหรือหนุนของน้ำทะเลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือทางสายด่วนอบจ.พัทลุง หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง โดยศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่ม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเพื่อเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ออกช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย วาตภัย และดินถล่มได้ทันท่วงที
คุณผู้ชมครับในสภาวะการที่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่เนี่ยหน่วยงานหนึ่งที่รับหน้าที่ในการดูแลและก็ช่วยเหลือประชาชนนั่นก็คือกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดพัทลุงนะครับซึ่ง หน่วยงานนี้เนี่ยปัจจุบันตั้งอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุงนะฮะ ในขณะนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมกระสอบทรายเพื่อเอาไว้บริการพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภาวะน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป ดูกันนะครับว่า เขามีการ ทำอะไรยังไงแบบไหนกันบ้าง ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลัง ตักทรายใส่กระสอบเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้เพื่อบริการพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับท่าน หัวหน้า ฝ่ายกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดพัทลุงนะครับคุณบุญเรือน จันผลึกขออนุญาตเรียกว่าพี่หนิงนะฮะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะ เอ่อเราเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากในช่วงนั้น เราก็ได้ระดมคนเพื่อใส่ทราย ใส่กระสอบทรายเพื่อช่วยเหลือบรรเทาแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดพัทลุงที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ช่วยเหลือไป เป็นจำนวนมากแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ในชุดปฏิบัติการของเราเรา สำหรับกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเราได้แบ่งชุดปฏิบัติการเป็นสามชุด
ครับผม
ค่ะ ชุดที่หนึ่งก็ประจำอยู่ที่กองป้องกันก็คือชุดใส่ทรายในกระสอบ ชุดที่สองชุดกู้ภัยทางน้ำเดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับชุดกู้ภัยกู้ภัยทางน้ำอีกครั้งนะคะ แล้วก็ชุดที่สาม ชุดตัดกิ่งไม้ตอนนี้ก็ได้ไปออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในเขต อำเภอเมืองซึ่งขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าแควันครูนะคะ
อ๋อ ก็แสดงว่าทางกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีการแบ่งหน้าที่ในการรับผิดชอบกันเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ทันท่วงทีถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะใช่ค่ะและอีกชุดนึงนะคะเกือบลืมไปชุดนี้ที่ลืมไปไม่ได้ก็คือชุด นำส่งเรือท้องแบนไปสู่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเราเปิดศูนย์บริการ สายด่วนหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งอบจ.พัทลุง ก็มีเจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในส่วนของเบอร์นี้เนี่ยสามารถที่จะแจ้งอะไรได้บ้างเอ่ย
แจ้งได้ทุกอย่างน้ำท่วม ผู้ประสบภัยตกน้ำ แล้วก็ ต้นไม้ขวางขีดขีดขวางจราจรแล้วก็ชุด เคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ครับผม
ค่ะ
ครับในส่วนของผมก็ ดูแลเกี่ยวกับการกู้ภัยนะครับการกู้ภัยทางน้ำทางทะเลเรามีดำน้ำเรามีขนย้ายผู้ประสบภัยที่ที่ประสบอยู่สองวันนี้นะครับ ภารกิจเราก็เคลื่อนย้ายผู้ที่อยู่ น้ำท่วมนะครับวันนี้เราไปที่ คลองลำเป็ดบ้านควนมะพร้าวควนกุดตรงนั้นนะครับก็ขนย้ายคนที่อยู่ด้านใน ก็ที่มันมี สองชุดนะครับวันละวันละชุดชุดละหกเจ็ดคนนะครับเราก็มีเรือยางเรือท้องแบน อยู่ช่วยเหลือ ผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำได้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าถ้าสมมติว่าเกิดภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยของเราเนี่ยก็เป็นทับหน้าอะไรประมาณนั้น
อ่าใช่ครับ
ที่จะต้องลงพื้นที่ไป
ทำหน้าครับเราเป็นชุดเคลื่อนที่เคลื่อนเร็ว
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดถูกต้องไหมครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกี่เหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามัน สาหัสสากรรจ์มากที่เราได้ไปช่วยเหลือ
ก็ในรอบ สัปดาห์นี้นะครับมีคนจมน้ำอยู่ สามสี่ เคสนะครับที่จังหวัดพัทลุงเนื่องจากพอน้ำมาที่ล่าสุดที่ ฝ่ายเขื่อนเขาหัวช้างนะครับเราก็ไปค้นหาอยู่หนึ่งวันวันนั้นแล้วก็ เมื่อวานเมื่อวานที่วัดไตรอ้อยก็มี จมน้ำหายไปตอนนี้ยังไม่เจอนะครับก็อยู่ในการค้นหาอยู่ครับ
ในเรื่องของการค้นหาเนี่ยวิธีการที่สนับสนุนเนี่ยเราเราเราทำอะไรบ้างอะ
ในชุดของเราก็มีชุดชุด ประดาน้ำนะครับชุดดำน้ำชุดประดาน้ำในการค้นหาใต้น้ำ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทลุงส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแต่หน่วยงานราชการหลากหลายหน่วยงานก็ไม่นิ่งนอนใจพยายามหาหนทางในการช่วยเหลือและก็เยียวยาจากสภาพอากาศฝนฟ้าอาจที่จะตกอยู่เช่นนี้ต่อไปชาวบ้านก็คงจะต้องอยู่กับสถานการณ์เช่นนี้จนกว่าเรื่องราวของดินฟ้าอากาศเรื่องราวของฝนฟ้าจะคลี่คลายและพื้นที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เล็กๆที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ในจังหวัดพัทลุงมีอีกหลากหลายพื้นที่ที่เราจะพาทุกท่านไปดูแลในสัปดาห์ถัดไปครับ